สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องเฮานะครับผมมาหาควายไปเลี้ยงนะครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่คอกของคุณพ่อเพชรนะครับผมเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนะครับผมมื้อนี้มีสองคู่แม่ลูกกับอีกหนึ่งผู้พ่อพันธุ์ครับพี่น้องนะครับใครอยากได้ควายไปเลี้ยงมื้อนี้มีสองคู่ให้ชมนะครับพี่น้อง
ครับ
ให้พี่ให้น้องเฮาชมนำกันนะครับผมสำหรับคอกของคุณพ่อเพชรเองนะครับ ผมก็อยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับผมก็อยู่ถนนเส้นวาปีสิไปร้อยเอ็ดครับ ออกจากวาปีมากิโลหนึ่งนะครับผมหรือถ้ามาจากทางร้อยเอ็ดกับก้อนเขาวาปีกิโลหนึ่งครับพี่น้องมีป้ายอยู่หน้าฟาร์มเลยเอานะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคู่แม่ลูกนะของคุณพ่อเพิ่นนะครับผมเดี๋ยวคุยกันไปนำถามเบอร์โทรกันไปนำด้วยครับพี่น้อง
ครับ
เอาคู่ใดก่อนพ่อ
ครับนี่คู่แรกแหกหมานนะครับ
แม่ท้องเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
นะครับเอาแม่ท้องเบิ่มพันล้านเด้อครับพี่น้องประกันให้จักเดือนพ่อ
ครับ ตัวนี้ 8 เดือนแล้วครับ
แม่ท้อง 8 เดือนเบิ่มพันล้านนะพี่น้องผสม
ครับ
12 มิถุนา 65ครับพี่น้องใบหลอดครบ ลูกสาวนี่ก็เป็นลูกเก้าเจริญครับพี่น้องเก้าเจริญนะครับเกิดเดือนกุมภา 65ครับพี่น้อง
ครับ
เอาแม่ลูกเป็นลูกตัวที่ไหนล่ะพ่อ
นี่ลูกตัวนี้ตัวแรกครับตัวที่สองในท้อง
สองในท้องเนาะ
ครับ
ซื้อสองได้สามเด้อพี่น้อง
ซื้อสองได้สามครับ
ลูกสาวเก้าเจริญอยู่นำแม่ใบหลอดครบครับพี่น้องแม่ท้องเบิ่มพันล้านประกันให้จักเดือนพ่อแม่นี่
แม่ประกันท้อง 8 เดือนแล้วครับ
8 เดือน
ครับ
เปิดไว้หลายปานใดพ่อ
คู่นี่เปิดไว้ 165,000ครับ
165,000แม่สูงหลายปานใดครับ
140ครับ
แม่ประมาณ 140เนาะพ่อเนาะ
ลูกก็ประมาณ 125ครับ
เอานะครับผมเอาบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
เอานะครับสำหรับผู้สนใจเป็นคู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้องนะครับผมคู่แม่ลูกคู่แรกผ่านไปต่อรองได้ครับผม
ครับ ต่อรองได้ครับนี่ครับลูกตัวแรกมันครับ
โทรมาเลยเบอร์ใดก็พ่อ
097
097
1355
1355
872
872ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคู่ที่สองนะครับ
ครับ
อันนี้กับคู่แม่ลูกคือกัน
ครับผม
เป็นลูกหลอดหรือลูกโคมโตครับ
ลูกหลอดครับ
เอาลูกหลอดนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาแม่กระทับเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่กระทับเบิ่มพันล้านครับ
แม่ทับเบิ่มพันล้านนะครับใบหลอดครบเด้อครับพี่น้อง
ครับ
7 เดือนประกันท้องให้นะครับผมทับวันที่8 สิงหา 65ครับพี่น้องนะครับผมใบหลอดครบเด้อพี่น้องในท้องแม่เป็นลูกที่ไหนคาท้องครับพ่อ
ลูกที่สามคาท้องครับ
สามคาท้องนะครับลูกสาวเป็นลูกเก้าเจริญ
ครับผม ครับ
ใบหลอดครบลูกตัวเมียได้แบบนี้ครับหลอดของเก้าเจริญโอ้ลูกก็ดีครับพี่น้องคู่นี้แม่สูง100เท่าไดพ่อ
ครับ 140เพื่อนครับ
140ซื้อสองได้สามประกันให้ลูกใหญ่ยาวงามแม่อ่างหนาลึกครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งลูกเพิ่นอัตลักษณ์มาชัดเจนครับพี่น้องลูกเก้าเจริญนะพี่น้องนะครับผมแม่ท้องเบิ่มพันล้านตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับรับประกันนะครับตรวจไม่ก็ได้แต่บ่เสียใจครับ
ลูกสามคาท้องนะพี่น้อง
ครับ
หลายปานใดพ่อคู่นี่เปิดไว้
คู่นี่เปิดไว้ 145,000ครับ
140,000กับอีก 5,000 บาทพี่น้อง
ครับ
นะครับ สองคู่ผ่านไป
ครับ
แบบซื้อสองได้สามสุดคุ้มแน่นอน
ครับผม
ลูกสาวก็สิใหญ่ไปหนา แม่ก็ใกล้สิคลอดแล้ว
ครับ
นะครับผม เอาเทียบกับคู่พุ่นกับส่วนสูงพอๆกันครับ
พอๆกัน แต่ตัวนั้นเป็นงวด เป็นควายลูกแรก
เอา
อันนี้ลูกสอง
อันนี้
ครับ
นะครับ เอาตัวนั้นลูกสอง ตัวนี้ลูกสาม ห้าท้อง ครับ นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาต่อไปเบิ้งผู้อนาคต
ผู้ครับ
นะครับ ตัวนี้ลูกชายพ่อใดพ่อ
มาได้ทางไทย แม่นครับ ตอนนี้ใบมีหลอดเดี๋ยวผมจำบ่ได้
ครับผม เป็นควายสายอุทัยเนาะ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์มาทางอุทัย ส่วนสูงผมว่ามี
140 ครับ
40 บวกขึ้นไปครับพี่น้อง
110 ถึง 145 หมดแล้วครับ
อ้าว ใหญ่ยาวดีนะครับ ครับ ไผหาผู้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ พ่อคุ้มฝูง อยากได้เลือดทางพ่อพันธุ์ทางสายอุทัย อัตลักษณ์
คือผมก็ซื้อมาแต่น้อยๆนะ จักมันหลอดมันใบมันอยู่ไส
ครับผม วงเขาเปิดดีนะพ่อเนาะ
เขาเปิดดีครับ
เขาเปิดดี
ขาเคยดีครับ
อ้าว เงาโค่นเขาใหญ่
มันได้พอ 2 ปีบ่แม่นบ่นะ
นะครับผม
2
ปีกว่าๆ
2 ปีกว่าๆ
นะครับ เนี่ยครับ ควายผู้ 2 ปีกว่า
ครับ
เอา ใกล้พ่อทับแล้วเนาะ
ครับ นะครับ 145 มีดอกครับ
เอา ฮอดร้อยนะครับ ขวัญดี อัตลักษณ์นะครับ ชัดเจน
ครับ
นะครับ ลำยาวนะครับ เบิ่งท้ายจักหน่อยครับพี่น้อง <coughs> นะครับ คอหลังก็ดีนะพี่น้องนะครับ คอขาใหญ่ทรงพลัง เล็บใหญ่ๆเลยนะครับ เอานะครับผม หลายปานใดล่ะครับ ที่นี่พ่อเปิดไว้ หามีผู้อยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์
ตัวนี้เปิดไว้ 49,000 ครับ
40,000 กับอีก 9,000 บาท
ครับผม
นะครับ เป็นผู้พ่อพันธุ์เด้อครับพี่น้อง
มีงัวอีกสองตัวครับ
เอาเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเบิ่งงัวเพิ่นถ่ายคลิปจังหน่อย มักสองคู่ก็ทักทายมาได้ ซื้อสองได้สามทั้งสองคู่เด้อพี่น้อง
ครับ
แม่ท้องนะครับผม เบิ่มพันล้าน ลูกเป็นลูกเก้าเจริญทั้งสองคู่ครับพี่น้อง ก็ทักทายมาได้นะครับผม อยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ กับคุณพ่อเพชรน้ำหนึ่งนะครับ ทักเพิ่นมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปไปเบิ่งงัวกันครับผม มีงัวอีกจักตัวพ่อ
สองตัวครับ
สองตัวแล้วเพิ่นไล่ขึ้นมาให้เบิ่งครับผม
ครับ
ครับผมมาเบิ่งงัวสาวครับพี่น้อง มี ครับ สองสาว
ครับ
นะครับ สาวสดสวยเลยนะครับ อายุก็ราวๆ 15 16 เดือน
นี่แหละครับ คู่นี่ครับ
คู่นี่บ่ครับ คู่นี้เนาะ
แม่นคู่นี่ครับ
เอาตัวเหลืองแม่ข้าวเปลือกกับตัวแดงแดงเข้มนะครับ ลูกพ่อหลอด
ครับ
นะครับ 40 บวกทั้งคู่เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ ลำใหญ่ลำยาว ไผหาแม่สาว
พร้อมครับ
อยากได้แบบยกคู่ใกล้พ่อผสมแล้วนะครับ ตัวหนึ่งเขาบี้ ตัวหนึ่งเฮ็ดเขาเรียบร้อย
เฮ็ดเขาแล้วครับ
เอานะครับผม 140 ทั้งคู่
ตัวนี้ลูก 31
ครับผม ตัวแดงเข้มลูก 31 เนาะ
ลูก 31 ครับ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 49,000
49,000
มันสิขึ้นเลยครับนี่ มันสิขึ้นแล้วเนี่ย
เอานะครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ 42,000
อันนี้ 42,000 ตัวนั้น 49,000 ครับพี่น้อง สำหรับผู้สนใจ
อันนี้ลูก 31 อันนี้ลูก 68
ลูก 31 อันนี้ อันนั้น 31 เนาะ
บ่แม่นครับ ตัวนี้ 31
อ๋อ ตัวแดงเข้ม 31 ตัวสีเหลืองนั่น 68
แม่นครับ
นะครับผม เอาแม่สาวใกล้พ่อทับใกล้พ่อผสมหน่อยเด้อพี่น้อง
ครับ
สำหรับผู้สนใจหางัวสาวไป
ตัวแดงเข้มเปิดไว้ 49,000
ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ 42,000
นะครับผม เอาสองสาวครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ งามอยู่ครับพี่น้อง มาต่อรองเอานะครับลูก
ครับผม
KF31 ก็สวย
ครับ
ต่อไปเป็นแม่ท้องเนาะ
นี่แม่ท้องครับ
แม่ท้อง
นี่ครับ
ตัวต่างข้อไล่เนาะ
แม่นครับ
แม่ท้อง ท้องจักเดือนแล้วพ่อ
ท้อง 7-8 เดือนนะเนี่ยครับ
7 ถึง 8 เดือนครับพี่น้อง นะครับผม เอานะครับ ตัวใหญ่นี่เดี๋ยวท้องจักเดือนพ่อ
เดี๋ยวครับ มันเป็นแม่ลูกครับตัวนั้น
เอาแม่ลูกป่ะครับ
ครับ
ใส่ครับลูกเพิ่น
อยู่บุญครับ เดี๋ยวทายเอาตัวนี้ก่อนครับ
เอานะครับผม นี่ท้องพ่อได้พ่อ
ตัวนี้ทับตัวอยู่นี่ครับ
ครับผม
ครับ ตัวนี้รับได้ย่างเข้าไปนะครับ มันเคยเป็นปากเท้าเปื่อย
ครับผม
ปากบ่ได้เป็น เคยเป็นเท้าเปื่อย
ครับผม
เล็บ แต่ว่าเซาแล้วครับ มันจะมีร่องรอยหน่อยหนึ่ง แต่ว่าหาย 100 หาย 100 เปอร์เซ็นต์
ครับผม
ตัวนี้บอกราคาขายเลยครับ
ครับผม เปิดไปที่
36,000 ครับ
36,000 ประกันท้องให้จักเดือน
ประกันท้อง ตัวนี้ 6 เดือนแล้วครับ
6 เดือนนะครับ
ครับผม
36,000 ประกันท้อง
บ่มีตำหนิหยังครับ คือว่าผมบอกว่าเล็บมันสิมี คล้ายๆ กับว่ามันสิถอดตรงนี้นะครับ
นะครับผม เล็บเป็นเล็บฉีกเนาะ
เล็บมันฉีก เล็บมันฉีก
สามารถถอดเล็บได้จักหน่อยก็ถอดแล้วพี่น้องนะครับผม เลี้ยงจักหน่อยเล็บก็พอ
เนี่ยครับ ถอดออกแล้ว 36,000 ครับ สาวท้องแรกนะครับ
ครับผม
สาวท้องแรก อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ
เอาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็งัวท้องกันเนาะพ่อ
งัวท้องกันครับต้น ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งครับ
ครับผม อันนี้ก็งัวแม่ท้องครับผม ท้องกี่เดือนแล้วพ่อ
ตัวนี้ท้องละ 5 เดือนแล้วครับ
ท้อง 5 เดือนแล้วเนาะ
4 เดือนก็กว่าที่เขา 5 เดือนแล้ว
ประกันท้องให้ท้องพ่อใดครับผม
ครับผม ตัวนี้บอกราคาขายเลยครับ
ครับผม
ตัวนี้บอกราคาขายเลยครับ 32,000 ครับ
32,000
ครับผม
ท้อง
<coughs> ท้องโตอยู่นี่ครับ
โคมโตเนาะ
แม่นครับ
ท้องโคมโตนะครับผม 32,000 ประกันท้องให้
ครับผม
ท้องที่ใดค่าท้องพ่อ
ท้องที่สองครับตัวนี้
สองค่าท้องเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาประกันท้องให้ครับพี่น้อง ท้องที่สองค่าท้อง สำหรับผู้สนใจแม่ท้องเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผม เอาเบิดไปพ่อ
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรที่อยู่ผมขึ้นให้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ที่
เอา เหลืออีกคู่หนึ่งครับ เหลือตัวหนึ่งไทย
ไอ้เหลืออีกตัวหนึ่งเหรอพ่อ
เป็นงัวใหญ่
เอานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ตัวหนึ่งนะ
ครับผม เป็นคู่แม่ลูกนะครับผม
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วพ่อ
ลูกตัวนี้ได้ 9 เดือนครับ เป็นลูกของ KF31 มีใบมีหลอดครับ
ลูก
KF68 ครับ แม่ท้อง 31
ลูกสาวกาเลต KF68 แม่ท้อง KF31
แม่นครับ
ลูกที่ใดในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
สองในท้องนะครับ
แม่สูง 160
160 บ่ครับผม
ครับ เบียดเบียด ครับ เบียดเบียด
นะครับผม 160 เด้อพี่น้อง ประกันท้องนะครับผม
แม่ลูกนี่สูง 104 นี่
นี่ครับ ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะแม่นี่
ตรวจรอบนั้นเรียบร้อยครับ
หลายปานใดครับ เปิดยกคู่แม่ลูกบัดนี้
คู่นี่เปิดไว้ 170,000 ครับ
100,000 กับอีก 70,000
ครับผม
เอา ใครอยากแยกเดี๋ยวพ่อบัดนี้
บ่ทันแยกครับ
เอาอยากเปิดคู่เลยนะพ่อ
เปิดคู่เลย
ซื้อสองได้สาม เปิด ครับ ยกคู่ครับพี่น้อง แม่ลูกนะครับผม ลูกเป็นลูก นะครับผม ตัวเมียได้ครับพี่น้อง นะครับ ลูกตัวเมีย <coughs> ลูก 68 แม่ท้อง 31
ครับ
นะครับ 160 ได้ครับ ส่วนสูงแม่ ครับ นะครับ ออกลูกกระทบลำใหญ่ลำยาวนะครับ 100,000 กับเท่าไหร่พ่อ
100,000 กับ 70,000 ครับ
100,000 กับอีก 70,000
ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้
นะครับ คุณพ่อเพชรมาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้
ครับผม ครับ
สำหรับคลิปนี้ที่คอกพ่อเพชรน้ำหนึ่งนะครับผม
ครับ
ก็ถือว่ามีทั้งควายแม่ลูกแล้วก็งัวแม่ลูก
ครับ
แม่สาวสวยๆครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยพี่น้อง
ครับ
อยากได้ของดีมีคุณภาพที่คอกของงัวพ่อเพชรนะครับผมก็มาชมตัวจริงก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อเพชรได้นะครับผมจากด้านสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ